สวัสดีครับ ผมบอยครับ คลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาวาดรูปหมีโคอาล่าในรูปแบบน่ารักวาดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกก็วาดหัวก่อนเลยนะครับ วาดเป็นรูปวงกลมนะครับ แต่ก็ไม่กลมมากนะครับ ทรงก็จะคล้ายๆซาลาเปา แล้วก็วาดรูปวงกลมอีกวงหนึ่งครับ ด้านล่างของรูปวงกลมซาลาเปานะครับ แล้วก็วาดจมูกให้เขานะครับ วาดเป็นรูปวงรีนะครับ เสร็จแล้วก็วาดปากให้เขาครับ ก็ยิ้มแบบอ้าปากตามสไตล์ที่ผมวาดนะครับ เติมลิ้นให้เขาหน่อย เสร็จก็วาดดวงตานะครับ วาดดวงตาวงกลมวงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็วาดอีกข้างหนึ่งครับ อีกข้างหนึ่งก็พยายามจะบีบให้มันแคบหน่อยนะครับ เพราะว่าตาอีกฝั่งหนึ่ง ก็มันจะอยู่ไกลกว่านะครับ โอเค เริ่มเหมือนหมีโคอาล่านะครับ แล้วก็วาดหูให้เขานะครับ หูของเขาก็จะคล้ายๆหูช้างนะครับ ก็วาดเส้นโค้งลงมานะครับ แล้วก็วาดเส้นครึ่งวงกลมนะครับ เหมือนคล้ายๆเป็นรูปคลื่นน้ำนะครับ แล้วก็วาดรูปหูอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็ฝั่งนี้ก็วาดหูให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ขอเน้นเส้นหน่อยนะครับ แล้วก็วาดสันหูด้านในครับ โอเคครับ แล้วก็วาดแขนให้เขานะครับ ก็วาดเส้นโค้งลงมานะครับ เป็นรูปครึ่งวงรีนะครับ แล้วก็วาดมือเล็กๆให้เขาครับ แล้วก็วาดใบไม้ครับ ยูคาลิปตัส ให้เขาถือนะครับ เหมือนกำลังกินใบยูคาลิปตัสอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็วาดขาให้เขาครับ วาดเส้นโค้งลงมานะครับ ก็ลักษณะของเขา acting เขาก็จะนั่งยองๆนะครับผม เสร็จก็วาดท่อนไม้ครับ ให้เขาเกาะท่อนไม้ดีกว่าครับ โอเคครับ วาดรูปเป็นทรงกระบอกขึ้นมานะครับ ลองวาดตามผมดูนะครับ เสร็จแล้วก็ขีดขึ้นไปนะครับ เป็นปล่องนะครับ โอเค เติม texture ของขอนไม้ให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็วาดแขนอีกข้างหนึ่งครับ วาดเส้นโค้งลงมาเส้นขนานนะครับ แล้วก็วาดมือให้เขากำลังเกาะ ขอนไม้อยู่นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ตัดเส้นครับ ตามใจชอบครับ แล้วก็ลบยางลบครับ แล้วก็ระบายสีตามใจชอบตามเคยครับผม เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าคงจะไม่ยากจนเกินไปนะครับสำหรับการวาดรูปหมีโคอาล่าที่ผมวาดให้ดูนะครับ อย่าลืมครับกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาชวนวาดรูปอะไรอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ โอเคครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย